สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายกันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัด เจ็ดจุดเจ็ด หน้า หกสิบสี่ หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก เล่มที่สองบทที่เจ็ดนะครับ เรื่องรูปหลายเหลี่ยม นะครับ ฝากกัน ทุกครั้งฝากกันเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับ ก่อนจะไปดูแบบฝึกหัด เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ มาดูตัวอย่าง การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวกันสักหน่อยนะครับ แสดงวิธีหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวอดทนอดทน ที่เส้นทะแยงมุม ยาวเส้นละ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ เส้นทะแยงมุมยาวเส้นละ หนึ่งจุดสอง เมตร ก็คือเส้นประ วิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทะแยงมุม นะครับ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวคือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณผลคูณของความยาวของเส้นทะแยงมุม นะครับ ซึ่งในโจทย์กำหนดให้เส้นทะแยงมุมยาวเส้นละ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมอดทนเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณในวงเล็บ ผลคูณของความยาวของเส้นทะแยงมุมก็คือเส้นทะแยงมุมยาวเส้นละ หนึ่งจุดสอง ก็เอา หนึ่งจุดสอง มาคูณกัน นะครับ หน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ เพราะโจทย์กำหนดความยาวมาเป็นเมตร พื้นที่ก็ต้องเป็นตารางเมตรนะครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ เปลี่ยนจากทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก็จะได้หนึ่งส่วนสองกลายเป็นสิบสองส่วนอ่า หนึ่งจุดสอง กลายเป็นสิบสองส่วนสิบ คูณ หนึ่งจุดสอง ก็คูณ สิบสองส่วนสิบ นะครับ เพราะทศนิยมหนึ่งตำแหน่งทำให้เป็นเศษส่วนจะมีส่วนก็คือสิบ นะครับ สิบสองส่วนสิบ คูณ สิบสองส่วนสิบ นะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยนะครับ คูณกับเศษหนึ่งส่วนสอง สองก็ตัดกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็จะเหลือ เจ็ดสิบสองส่วนหนึ่งร้อย ตารางเซนติเมตร นะครับ เปลี่ยนให้เป็นทศนิยมนะครับ เจ็ดสิบสองส่วนหนึ่งร้อย ส่วนหนึ่งร้อย ถ้าเปลี่ยนให้เป็นทศนิยมก็เป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็ยกเจ็ดกับสองมาก่อน นับมาหนึ่งตำแหน่ง นับมาสองตำแหน่งก็ใส่จุดทศนิยม ข้างหน้าไม่มีตัวเลขก็เติมเลขศูนย์จึงเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ตารางเมตรนะครับ ตอบ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ตารางเมตร แบบฝึกหัด เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ สี่ข้อแสดงวิธีหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม นะครับ ข้อที่หนึ่ง สี่เหลี่ยม หมอ น โดยกำหนดส่วนของเส้นตรงหอ นะครับ หอ เส้นทะแยงมุมตัวนี้ ยาว ห้า เซนติเมตร ส่วนของเส้นตรงมน นะครับ แนวตั้งตรงนี้ยาว สาม เซนติเมตร วิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่เส้นทะแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากหรือสี่เหลี่ยมรูปว่าว นะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทะแยงมุม พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม หอมอนหรือสี่เหลี่ยมหมอนนะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเขากำหนดความยาวของเส้นทะแยงมุมมาให้สองเส้นคือสามกับห้านะครับเพราะนั้นก็คูณสามคูณห้าตารางเมตร ตารางเซนติเมตรขออภัยนะครับ สามคูณห้าเป็นสิบห้านะครับสิบห้าคูณเศษหนึ่งส่วนสองก็เป็นสิบห้าส่วนสองตัดกันก็เหลือ เจ็ดจุดห้า นะครับสิบห้าส่วนสองก็คือครึ่งหนึ่งของสิบห้านั่นเอง ข้อที่หนึ่งตอบ เจ็ดจุดห้า ตารางเซนติเมตรข้อสองนะครับสี่เหลี่ยม S E R U นะครับ S U R E กำหนด ส่วนของเส้นตรง M R นะครับ M R ก็คือเส้นนี้ นะครับตัว M ตรงกลางเป็นจุดตัดตัวนี้ M R เจ็ดจุดห้า วา M R เจ็ดจุดห้า วา E U E U ยี่สิบ วา M R คือยี่สิบห้า วาคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็คือ นะครับเส้นทะแยงมุมจะ แบ่งครึ่ง เส้นทะแยงมุมเส้นหนึ่งจะแบ่งครึ่งเส้นทะแยงมุมอีกเส้นหนึ่งนั่นคือคุณสมบัติหนึ่งของสี่เหลี่ยมรูปว่าวเพราะนั้น เส้น อี ยู นะครับก็จะแบ่งครึ่งเส้น เอส อาร์ นะครับซึ่งเขากำหนด เอ็ม อาร์ มาเป็น เจ็ดจุดห้า แสดงว่าครึ่งหนึ่งของมันคือ เจ็ดจุดห้า แต่เราเอา เจ็ดจุดห้า นี้ไปคำนวณไหมครับไม่ใช่ เราเอาความยาวของเส้นทะแยงมุมทั้งเส้นก็คือ เอส อาร์ เพราะนั้นการจะหา เอส อาร์ ได้ก็คือต้องเอา เอ็ม อาร์ นะครับมาบวกกับ เอส เอ็ม ซึ่งอันนี้มันเป็นครึ่งหนึ่งของทั้งเส้น นะครับเส้นนี้ครึ่งหนึ่งคือ เจ็ดจุดห้า เส้น เอส อาร์ ทั้งเส้นก็เป็น เจ็ดจุดห้า คูณ สอง ก็คือ สิบห้า วานะครับทำความเข้าใจเด็กๆก่อน วิธีทำนะครับข้อที่สองพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมเส้น ทะแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทะแยงมุม จากรูปนะครับส่วนของเส้นตรง เอ็ม อาร์ ยาว เจ็ดจุดห้า วาจะได้ว่าส่วนของเส้นตรง เอส อาร์ ก็ยาวสองคูณ เจ็ดจุดห้า เท่ากับ สิบห้า วาเห็นไหมครับ เพราะ เอ็ม อาร์ เป็นครึ่งหนึ่งของ เอส อาร์ แต่เราต้องใช้ เอส อาร์ มาคำนวณ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ชัวนะครับ S U R E ชัวเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบห้าคูณยี่สิบตารางวานะครับสองตัดกับยี่สิบ สอง หนึ่งเป็นสอง สองคูณสิบเป็นยี่สิบก็เหลือสิบคูณสิบห้าตารางวาสิบคูณสิบห้าก็เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาข้อที่สองตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะครับ ข้อที่สามสี่เหลี่ยมพอมสพสมอนะครับ กำหนดส่วนของเส้นตรงพมคือเส้นนี้ยาวและอสนะครับคือเส้นนี้ยาวห้าเซนติเมตรเท่ากัน นะครับรูปนี้ไม่ใช่สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับแต่ว่า มันยาวเท่ากันนะครับลักษณะมัน ยังไม่ใช่สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับมันไม่เป็นว่าวนั่นไงพูดได้ง่าย วิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่เส้นทะแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะครับให้ง่ายที่สุดเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทะแยงมุมนะครับถ้าบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวเลยมันก็จะดู งงๆนิดหนึ่งว่าไม่เห็นมันเป็นรูปว่าวนะครับพื้นที่สี่เหลี่ยมอสอมสพนะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าคูณห้าเพราะแต่ละเส้นนั้นยาวห้าเซนติเมตรนะครับหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรห้าคูณห้าก็เป็นยี่สิบห้านะครับคูณกับหนึ่งส่วนสองก็เป็นยี่สิบห้าส่วนสองครึ่งหนึ่งของยี่สิบห้านั่นเองครึ่งหนึ่งของยี่สิบห้าก็คือ สิบสองจุดห้า ตารางเซนติเมตรนะครับเพราะนั้นข้อที่สามตอบ สิบสองจุดห้า ตารางเซนติเมตรข้อสี่สี่เหลี่ยม A R E C A C E R นะครับ กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง S A นะครับยาว สามจุดห้า S A เป็นครึ่งหนึ่งของ เอ อี ที่เราจะใช้คือ เอ อี นะครับจะคล้ายๆกับข้อที่สองนะครับให้มาครึ่งหนึ่งเราจะหาเส้นทั้งเส้นก็เอาไปคูณสอง C R S R อันนี้ก็ให้มาครึ่งหนึ่งคือยาวหกนะครับส่วนของเส้นตรง เอส อาร์ แต่ที่เราจะใช้คือใช้ ซี อาร์ นะครับอันนี้ก็ต้องไปคูณสองเพราะนั้นในข้อนี้ นะครับเขาให้มาครึ่งนี้ ให้มาครึ่งนี้กับให้มาครึ่งนี้นะครับเราก็ต้อง เอาทั้งเส้น มาคูณกันซึ่งการที่จะเอาทั้งเส้นมาคูณกันก็คือสองเท่าของแต่ละเส้น นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีทำนะครับในข้อที่สี่พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่เส้นทะแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทะแยงมุมนะครับ จากรูปนะครับเขากำหนดส่วนของเส้นตรง เอส เอ ยาว สามจุดห้า เซนติเมตรจะได้ เอ อี ยาวสองคูณสามจุดห้า เท่ากับเจ็ดเซนติเมตรนะครับ จากรูปตรงนี้นะครับกำหนด เอส เอ มา สามจุดห้า เพราะนั้น เอ อี นะครับทั้งเส้นนี้ก็ต้องเอามาคูณสองอย่างที่อธิบายไปเบื้องต้น และอีกเส้นหนึ่งนะครับกำหนดให้ เอส อาร์ ยาวหกเซนติเมตรจะได้ ซี อาร์ คือเส้น ทะแยงมุมทั้งเส้นนั้นนะครับมีความยาวคือสองคูณหกเท่ากับสิบสองเซนติเมตรนะครับเพราะเขาเอาไปคูณ นะครับผลคูณของความยาวของเส้นทะแยงมุมนั่นเอง พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ซี เอ อาร์ อี นะครับสี่เหลี่ยม K เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเจ็ดคูณสิบสองตัดทอนกันได้สอง หนึ่งเป็นสอง สองเท่าไหร่ได้ สิบสองก็สองคูณหกนะครับก็จะเหลือหกคูณเจ็ด เท่ากับสี่สิบสองตารางเซนติเมตรข้อที่สี่จึงตอบสี่สิบสองตารางเซนติเมตรนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเหมือนเดิมนะครับฝากกันเช่นเคยทุกๆคลิปนะครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปมีข้อสงสัยหรือติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วนะครับบ๊ายบาย